สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เรามาอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะ Guardian Chronicle R นะครับ เกมนี้เอากลับมาเปิดใหม่นะครับ เมื่อก่อนเคยเปิดเป็น Guardian Chronicle ในเซิร์ฟไทย store ไทยนะครับ คราวนี้เปลี่ยนมาเป็น store ของฟิลิปปินส์นะครับผม โอเค เข้ามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวเกมเป็นยังไงเนาะ ก็เท่าที่เห็นนี่มีภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน login นะครับ หุ่นภาพตัวละครอย่างน่ารักเลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ
마스터, 여기까지 어쩐 일이세요? 얼마나 있다 가실 거예요?
โหเสียงภาคน่ารักอ่ะ เสียงภาครู้สึกจะเป็นเสียงเกาหลีนะ นี่มีกดให้ดูตัวกาชา ของรางวัลนี้รับมาเลยใช่ไหมอ่า เอาล่ะ เรามาลองดู gameplay กันดีกว่านะครับ ปากกดสตาร์ทเข้าโหมดเวทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น chapter ต่างๆให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะหนึ่ง chapter รู้สึกว่าจะมีถึงกี่ stage เนี่ยยี่สิบ stage เลยมั้ง เพราะว่า stage หนึ่งจะได้สามดาวนะครับ แล้วก็เก็บได้หกสิบดาวเนาะ แล้วก็จะได้ถ้าเล่นครบสิบห้า สิบห้าดาวก็คือห้าด่านนะครับ ก็จะได้ตัวกาชาสิบใบ แล้วก็ครบยี่สิบด่านได้อีกยี่สิบใบ โอเค แล้วก็จะมีของรางวัลเป็นตัวละครด้วยนะครับ เอาละเข้าสู่ด่านกันเลย
game 스타트!
เกมสตาร์ทแล้ว วางตัวละครลงก่อนปึ๊บ วางทันไหมเนี่ย อ่า ดักตรงนี้ก่อน อ่ะ ตรงนี้ดักอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย รวมตัวได้ เฮ้ย เดี๋ยว มันหลุดไปแล้ว อ๋อ มันวนมาทางนี้ โอเค วางตัวลงมาอีก โอ้โห มีแต่ตัวไม่ซ้ำกัน เฮ้ย นี่ไง รวมร่าง หลักๆก็คือการวางดักนะครับ ดักทางพวกศัตรูที่เดินเข้ามาเนาะ เฮ้ย ตัวนี้อัปเกรดได้นี่ รวมกันได้ไหมสองกับสอง โอ้ ได้นี่ไงสองกับสองเป็นสาม วางตัวมันเพิ่ม เอ้ย ตัวนี้รวมกันได้ รวมอีกทีนึง นี่เราต้องลุมตีศัตรูในวงล้อมเนี่ยแหละ เฮ้ยตัวนี้รวมกันได้ บอสมาแล้ว รวมตัว เอ้ยโหมีแจกสตันให้เราอีก อ่าเรียบร้อย ไปยังด่านต่อไป เอาล่ะ
game 스타트!
ศัตรูจะมาจากไหนอ่าเจอแล้ว อ่า สายยิงหมดเลย ตัวนี้มารวมนี่ก่อน อ๋อเวลาเรียกตัวนี้คือดูจาก พลังใช่ไหม รวม โอ้ศัตรูเริ่มเยอะ เหมือนเราจะเรียกช้าไปหรือเปล่า รวมร่างตัวปืน ตีกันไม่ยั้งเลยเอ้ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ปั๊บ แย่แล้วศัตรูมาเร็วเกินไป สองบวกสอง ตีกันยับเลย ดูดูไปบางทีก็งงเหมือนกัน กดไม่ถูก ไม่แต่มัน อ่ะสนุกดีแล้วก็พอเวลาเราผ่านด่านนะครับเราก็จะได้ตั๋วกาชาแล้วก็ ชิ้นส่วนตัวละครนะครับรวมถึงเหรียญออกศึกแล้วก็ทองคำด้วยนะ
안녕, 모리라고 해요.
เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ตั๋วกาชามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบสุ่มกาชาของเกมนี้กันบ้างนะครับ มันก็จะมีตู้กาชาปกตินะ แล้วก็ ตู้ pick up นะครับ อันนี้จะเป็นตัวฟูรินนะครับ แล้วก็อีพอ เป็นตัวป้องกันทั้งคู่เลยระดับตำนานนะครับ อีพอนี่รู้สึกว่าผมจะมีแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะ
안녕, 모 리라고 해요.
อ่ะนี่ไงอีพอเรามีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ up level เนี่ยเราต้องหาอีพอเพิ่มใช่ไหม เอ้ยหาฟูรินฟูรินเออพูดผิด
안녕, 모리라.
นะน่าจะต้องหาฟูรินเพิ่มนะครับ ตู้กาชาปกตินี้ก็จะได้หลายตัว มีดูโฆษณาได้ด้วยนะครับ ไป สุ่มได้ส่งมันติ ดูซิว่าจะได้อะไร มาแล้ว เปิดหนังสือกันเลย เฮ้ยมีประกายแสงแบบนี้น่าจะมีตัวละครเจ๋งๆหรือเปล่า
아이고, 마스터인가?안 녕, 마스터.
เลชิ
마스터라고 했던가?
แมกโนเลียนะครับ
아, 의뢰가 있나?
ซอนยา
드라 고니안과 인 간족은
ซีโอ
하나부터
음, 오 늘도 좋은 바람이.
เลชิอีกแล้ว
마스터라고 했던가?
แมกโนเลียอีกแล้ว
모험 은 즐거워. 풀냄새를 맡는 것도.
แครอทโทริ
이가
안녕하세요.
อีแลน
땡땡이 학생 발견.
ไอซิ่ง
어라?
โอ้โหยังไม่ออกขออีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งต้องมาแล้วล่ะสคริปต์ไหม ไม่ได้เลย <laughs> เกลือจริงๆเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อนะครับก็จะได้ตัวกาชาอีกยี่สิบใบเนาะมันสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตัวละครก็จะมีจากการ drop จากการผ่านด่านเนาะเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
안 녕,
อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้
모리라고 해 요. 저랑 똑같이 생긴 남자아이 못 보셨 나요?
ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับมันเป็น เอ พี เค เนาะก็ต้องลองดาวน์โหลดดูเองนะครับโอเควันนี้ลาไปกันแล้วครับสวัสดีครับ